เนี้ยเป็นจุดที่ CodeKids ให้ความสำคัญ
อืม
มากๆ ในขณะเดียวกันเวลาที่เราสอนเด็กเขียนโปรแกรมอะเด็กจะได้4ข้อนี้ใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้องพาเด็กอะพื้นฐานตรงนี้ให้ได้ด้วย
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเด็กที่มาหาเราอะค่ะ
อืม
คอมพิวเตอร์พื้นฐานน่ะอาจจะไม่ค่อยคล่อง เพราะว่าใช้คอมที่โรงเรียนแค่อาทิตย์ละชั่วโมงเดียว หน้าที่ของเราคือเอาตัว
อืม
ICT literacy เนี่ยเข้ามาใส่ด้วย เนี่ยค่ะ
อืม
หรือเวลาที่เราสร้างเกมใน Scratch เราต้องมีเรื่องคณิตศาสตร์เนาะ เวลากระโดด บวกต้องบวก
อ่ะ
5
ต้องบวกกี่ก้าวถึงจะถึง
กระโดดลง ใช่
อ่า
เราก็จะเอาเลขอะค่ะ มาทำให้เขาชอบมากขึ้น ให้เขาจับต้องได้มากขึ้น
อืม
ภาษาแล้วก็เวลาเขียนโค้ดแล้วก็เน้นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะฝึกเรื่องการใช้ภาษาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันวิทยาศาสตร์
อืม
coding อะค่ะ มันใช้แบบเดียวกับวิทยาศาสตร์คือการทดลองค่ะ เพราะเนี่ยเวลาที่การเขียนโค้ดแล้ว error เด็กจะไม่กลัว เพราะว่าการเขียนโค้ดแล้ว error มันคือเรื่องปกติค่ะ มันคือการทดลอง
อืม
ฉะนั้นเด็กก็จะมี mindset ที่เขามองว่าลองทำดูสิแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
ลองทำดูสิแล้วเกิดอะไรขึ้นเพราะหน้าที่ของ CodeKids จะสอนเรื่องนี้
อืม
เราจะเสริมอีกเรื่องนึงก็คือการเข้าสังคมเนาะ มันจะมาจากการที่เราเรียนตัวต่อตัว เราฝึกเรื่องการสื่อสาร เพราะมันเป็นตัวต่อตัวเด็กก็จะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะได้ฝึกทำงานร่วมกัน ฝึกสื่อสารร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่อ้อมก็ยังต้องฝึกอยู่ ก็คือเราต้องมี curiosity เนาะ ความสงสัยใคร่รู้ เด็กจะเริ่มเอะ โดยเฉพาะจริงๆแล้วเด็ก 7-9 ปีเขาจะมีคำถามเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
คือการซนเอามาดีนะ
อื
คือซนถามบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าสมองส่วนหน้าเขาทำงานเต็มที่มากๆ อย่างเงี้ยค่ะ
มแต่ซนมากก็น่ากลัวนะคะ
เราต้องพาเขามาทำอะไรคะ เราต้องพาเขามา initiative ค่ะ มันเริ่มลงมือทำโดยการใช้นิ้วโป้ง
อืมอืมอืม อืม
จับจีบ ทำของ
อืม
ปั้นดินน้ำมัน ต่อเลโก้
อืม
ประกอบหุ่นยนต์ เพื่อให้ใช้กล้ามเนื้อนิ้วมือเนี่ยทำพวกนี้ให้มั่นขึ้น
อืม
ให้มันแม่นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่พอทำถึงจุดหนึ่งอะค่ะ
อืม
7-9 ปีเนี่ย บางทีเขาก็เบื่อง่าย ใช่ไหมคะ
อืม
อารมณ์เข้ามามีผล เพื่อนเล่น Roblox Studio ทำไมเพื่อนได้เล่นเกม ทำไมหนูต้องมานั่งเรียนอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
เด็กก็อาจจะมีคำถามเราอาจจะต้องสอนเรื่อง grit persistent ความอึดถึกอดทน การ focusing มันมาจากข้อนี้นะคะ เพราะหน้าที่ของ CodeKids ก็คือ
อืมค่ะ
พาให้เด็กอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย พาให้เด็กอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากลองผิดลองถูก ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็น owner เป็นเจ้าของผลงานและเขาจะอยากทำมันค่ะ
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของ มีความเป็น ownership
อืมอืม
ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ยังต้องฝึกอยู่ ตัวอ้อมเองก็ยังต้องฝึกอยู่ 3 ข้อสุดท้ายนี้คือการปรับตัวค่ะ สมมติว่าเราเก่งเรื่องนี้มากๆ
อืมอืม
แต่เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะปรับตัวบางอย่าง ให้เข้ากับสังคมและเอาตัวรอดได้เนี่ยค่ะ
อืม อืม
และถ้าเราจะเก่งขึ้น เราจะต้องแบบสมมติเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ เราต้องมีความเป็น leadership เพราะการ leadership มันต้องมีเรื่องของบุญบารมีใช่ไหมคะคุณแม่
อืม อืม
เออมันต้องมีศาสตร์และศิลป์มันต้องมีศิลปะในการสื่อสารแล้วก็มีศิลปะในการโน้มน้าวแล้วก็ต้องมีศาสตร์ในการของการแบบการจัดการที่ดีและเขาถึงจะสามารถเป็นคนที่แบบคนอื่นก็แทนไม่ได้
อืม อืม อืม
เป็นคนอื่นเป็นสามารถทำงานข้ามประเทศได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า